เทวาภูมิมัทธเทวาปู่ย่าตายายเจ้าของที่เจ้าของทางที่ดำรงคงอยู่ดูแลรักษาการสถานที่แห่งนี้เนื่องในวันนี้โดยมีคุณปัญชลีนิธิจิระโรจน์กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการผลิตบริษัท เอ็มพิกเจอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน โอมัคคพลโถจัก อิเจตังรัตนะตยัง เอตสาอานุภาเวนะ สัพพทุขาอุปัทวา สัพพอันตรยังวินาศสันติ สัพพสิทธิพระวันตุเต พระวันตุเม พุทธังเทวานังชัยมังคลัง ธัมมังเทวานังชัยมังคลัง สังถ่ายทำสถานที่แห่งใดขออัญเชิญเหล่าทวยเทพเทวาแม่พระธรณีจงเชื่อมโยงไปถึงสถานที่นั้นๆเชิญภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าสู่มณฑลพิธีสถานที่แห่งนี้โดยพร้อมกันข้าพระมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอีสานมัสมิงยักขาจะมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ปุติมะทิสังพระตระโถทักขิเนนะวิลุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโลอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาโลกปาลายสติโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสายะ โอมศรีคเนสายะ โอมศรีคเนสายะพระสิทธิด้วยเถิด โอมคชานนัง ภูตคณาตถาคตุง วรุณาวรุณา เทวาโสโมจยสา ครับปักเสร็จแล้วก็ คุณปัญชลีแล้วก็คุณหม่ำนะครับโปรยดอกไม้นะครับโปรยดอกไม้ที่ประรำพิธีแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับร่วมกันโปรยดอกไม้บูชาเทพเทวาครูบาอาจารย์เป็นการถวายการสักการะบูชานะครับ
ครับต้องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สวยครับ
นะครับกระถางธูปก็ปักได้นะครับแล้วก็สี่มุมที่ด้วยนะสี่ทิศก็ปักได้นะครับสี่ทิศก็คือทิศทั้งสี่นะครับในการที่มีผล